หนิงปณิตาเก็บตัวเงียบหลังโดนโยงข่าวลือรอบสองคนรอบข้างชี้ผิดสังเกต ชาวเน็ตขาเผือกไม่ได้พักกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องก่อนหน้านี้ที่มีข่าวลือว่านางร้ายหน้าเหวี่ยงเก็บกระเป๋าหนีออกจากบ้านสามี ทำเอางานเข้าผู้จัดและอดีตนางร้ายตัวแม่อย่างหนิงปณิตาที่โดนพุ่งเป้าไปแบบเต็มๆก่อนเจ้าตัวจะให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นดังกล่าวระหว่างไปร่วมทริปเซวาโสมดำ in Korea อันยองโซที่ประเทศเกาหลีว่าเดี๋ยวกลับไปแล้วจะเคลียร์ขอตั้งใจอ่านข่าวก่อนตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นต่อมาเพจดังก็ได้โพสต์ข้อความปริศนาถึงนางร้ายหน้าเหวี่ยงอีกครั้งพร้อมกับระบุว่า วาเลนไทน์สุดหวานแต่ไม่ได้หวานกับเมียตัวเองมีตาดีเห็นแล้วจั่นมาบอกเจอสามีอดีตนางร้ายหน้าเหวี่ยงไปดินเนอร์ร้านหรูกับหญิงอื่นเอ๊ะยังไงกันคะเนี่ยล่าสุดวันนี้ทีมข่าวบันเทิงพยายามติดต่อไปหาหนิงปณิตาเพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวหลังมีชื่อโยงอีกครั้งแต่เจ้าตัวไม่รับสาย งานนี้นักข่าวไม่ย่อท้อตามสืบต่อเองจากคนรอบข้างหนึ่งในคนสนิท จนได้ความมาว่าสาวหนิงแอบย่องกลับมาทำงานแบบเงียบๆที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่หลายคนเข้าใจว่ายังอยู่เมืองนอกแต่ไม่มีใครรู้ว่ากับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวจะเอายังไง เพราะไม่มีใครสามารถอ่านความคิดออกได้หนึ่งในคนสนิทเดิมยังบอกด้วยว่าผู้จัดคนเก่งพยายามที่จะทำงานอย่างเป็นปกติเหมือนเดิมไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในความปกตินั้นสังเกตได้ว่ามีความปกติซ่อนอยู่จากที่เป็นคนทำงานร่าเริงกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบไม่พูดคุยกับใครถ้าไม่ใช่เรื่องงานต่างจากภาพที่พยายามพรีเซนต์ตัวเองทาง ไอ จี ว่ามีความสุข นอกจากนี้บรรดาเพื่อนสนิทในแก๊งที่ปกติจะทราบเรื่องของหนิงปณิตาแทบทุกเรื่อง แต่ประเด็นข่าวเมาส์นี้กลับไม่มีใครให้คำตอบได้เลยเพราะเจ้าตัวไม่เล่าให้ใครฟังจนตอนนี้บรรดาเพื่อนๆต่างพากันเป็นห่วงกันยกใหญ่เพราะความผิดปกติวิสัยที่สาวหนิงนั้นเป็นคนจ้อแจ๊และสร้างความเฮฮาให้กับเพื่อนๆได้เสมอคนสนิทคนเดิมกล่าวต่ออีกว่าสำหรับข่าวเมาส์ล่าสุดนี้ สามีอดีตนางร้ายหน้าเหวี่ยงไปดินเนอร์หรูกับหญิงอื่นจะใช่เรื่องราวของสาวหนิงไหมก็คงต้องติดตามกันต่อไป หรือไม่ก็รอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองแต่จากที่มีข่าวออกมาเหมือนว่าบรรดาชาวเน็ตพากันขุดคุยโดยมีบางคอมเมนต์ที่ระบุว่าผู้ชายยังใช้ชีวิตร่าเริงกับผู้หญิงอยู่ด้วยก่อนที่คนสนิทจะทิ้งท้ายอีกว่าเท่าที่ทราบมาวันนี้สาวหนิงจะต้องไปร่วมงานแถลงข่าวดิสนีย์ออนไอซ์แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้ยกเลิกงานดังกล่าวแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเอาเป็นว่าถ้าข่าวเมาส์ข่าวนี้เป็นสาวหนิงจริงๆก็ได้แต่เอาใจช่วยในขณะที่ชาวเน็ตนั้นพากันแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจว่าให้ออกมาเถอะเพราะสามารถทำงานหาเงินดูแลตัวเองได้ทุกอย่างโดยไม่ได้ใช้เงินของสามีสักบาทมาโดยตลอดอยู่แล้ว เอาเป็นว่าครับเรื่องนี้จะจริงเท็จกันแค่ไหนก็คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงเป็นดีที่สุดครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวที่คุณจะสามารถกดเข้ามาติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันกับเราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ
Soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right. Yeah.